โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมตีหัวเหมือนเดิมแล้วก็ โอ้โห เกิดฝั่งนู้นกันหมดเลยวะอยู่กันในเกม Dead by Daylight มือถือนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับลูกรักของผมนะครับ เปิดมา โอ้โหไม่โดน มาดิ โดน สวย เจ๊ก โอ้โห แล้วมีตายาก เครื่องระเบิดว่ะ ไม่มีคนปั่น โอ้ ผมจะปาไปตรงเครื่องนั่นน่ะเมื่อกี้ โอเค เอาล้มอีกสักคนแล้วกัน เอาล้มสามไปเลย เอ้ย กระตุก สวย แขวนไปหนึ่งครับ โอ้โห เขาลุกขึ้นมาหมดแล้วนี่ว่ากว่าจะแขวนได้ เหมือนเห็นอะไรแบบๆเมื่อกี้ เจ๊ก โอ้โห ไอ้นี่บัง รถบัง ไม่ทันครับ ตรงนี้มีสองคน เฮ้ย เฮ้ย โดนอะไรกันวะน่ะ เมื่อกี้ผมไปโดนไอ้เจ๊กได้ไงวะ โอเค ขวานหมดครับ เก็บขวานครับ ไปไหนละ โอเค วิ่งฉีกไปนู่นแล้วครับ ได้ปะวะ โอ้โห เทมแตก ระยะไกล พันเมตร ฮึบ อืม อยู่ไหนกันหมด เหมือนเขาจะเพิ่งฮิวกันเสร็จนะตรงเนี้ย ไปไหนละ มีใครจะช่วยวะ ผมรอโยนเลยนะ รอปลาตรงนี้เลย ไม่มีวะ ตรงนี้ระเบิดเหรอ มันจะทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะ ฮิวกันเหรอ เฮ้ย ขอเด็ด อืม ไม่โดน ตีเอาเลยแล้วกัน ขวานหมดครับ ต้อง ต้อง ต้องไล่ตีเอานะ โอเค เขาช่วยกันละ เอ้า ตายแล้วนี่หว่า ไปยัง รอยเท้า รอยเท้าใครวะ เฮ้ย ไอ้เจ๊ก โอ้โห ป่าช้าไป อือหือ อันนี้ก็ช้าไป แล้วใครมาปั่นอยู่ตรงนี้ เฮ้ย พับ สวย อ้าวสวยดีอย่างเงี้ย วิ่งออกโล่งๆก็โดนนะไอ้เจ๊กเหมือนจะวิ่งมาทางนี้เนี่ยเอ้ย เออสะบัดหน้าจอไปดิ ไม่เห็นรอยเท้า คอเด็ดเหลือเองคนเดียวแล้วนะคอเด็ด ยังไง ช่วยเปล่า ช่วยไม่ช่วย ช่วยไม่ช่วย ยังไง ช่วยดิ ช่วยดิเพื่อนแต่เลย ช่วยไม่ช่วยนี่ยืนหลบให้แล้วนะเนี่ย เฮ้ยโอเคเจ๊กเจ๊กนี่ไม่ตายยากสวย นี่ไง อืมไม่โดนมันขังอย่างว่าคอเด่นอะ โอ้โหโดนต้นไม้อีก โอเคตอนนี้ นานและนานและจนเพื่อนแห้งตายไปแล้วครับ ไปแขวนเลย โอเคโอ้คอเด็ดเพิ่งเฟสแรกเหรอไม่ได้แขวนคอเด็ดเลยนี่หว่า โอเคครับผมก็เกมที่สองครับโอ้โหเกิดฝั่งนู้นกันหมด เปิดฉากไปก่อนอุ้ยคิมเอ้า อ๋อแล้วหลุด จะบ้าเข้าได้อีกปะเนี่ยได้ดิ โอเคครับดีนะมันยังเข้ามาได้ ถือว่าต่อให้เขาก่อนแล้วกันเครื่องนึงเอ้ยแล้วนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะ เออเอาไปก่อนนะขวานหนึ่ง เฮ้ย นี่ไงเปิดกล่องอ่ะลุง ลุงลุงไม่ลุกเหรอ ลุงแม่งไม่ลุกว่ะ เฮ้ยรอยเท้า เอ้ยมีคนอยู่ในแมส น่าจะ ตรงไม้นี่ก็ติดปะก็ตียัดไปเลย ครับ แล้วคนไทยหมดด้วยนะเนี่ย เราต้องไม่เฝ้านะครับถ้าเจอคนไทย ถ้าเราเฝ้านี่เราโดนแน่โดนโพสต์ลงกลุ่มแน่บอกเลยเฮ้ยอดัมอดัมสมิธ อือแล้วมันจะมากระตุกอะไรตอนนี้ถามจริง นี่ไงจะวิ่งซิกแซกหรอ เอ้าไม่โดน ไปตรงนู้นฮิวกัน อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะฮิวกันนะ ตรงนี้เปล่า อุ้ยโอ้โหไม่โดน เออ ไปแขวนเลย ไม่มีนะ ไม่ได้ อุ้ย โห แล้วโทเทมแตก อยู่ฝั่งนู้นกันหรอ เครื่องเสร็จ โอเค วิ่งมาอย่างนั้นแหละ ทาง สวย ทางนี้เหรอเพื่อน โอ้โห บอกเลย บอกเลยว่าเป็น perk ที่ดีนะครับ perk ไอ้เนี่ย perk จับไหล่นะ ผมเรียกว่าจับไหล่แล้วกันนะครับ เห็นว่า perk ขวามือสุด มันจะช่วยในการแบบ ถ้าผู้รอดชีวิตปั่นไฟเสร็จนะครับ เราจะเห็นออร่าเขานะ เม็ก พับ สวย มีใครช่วยเปล่า เหมือนลุงจะอยู่ เอ้ย นั่นไง ไม่โดนว่ะ ถ้าโดนก็จะเกิน ก็เดี๋ยวผมเดิน เดินไล่เลยดีกว่านะ ลุงน่าอยู่ตรงเนี้ย หน้า อ่า ใช่ด้วย ออกประตู สวย เข้าแมส ไม่ใครช่วยเปล่า เมกล้มตรงนู้นนะครับ เหมือนจะลุกขึ้นมาแล้ว รอยเท้า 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 แมส เอ้ย มาช่วยแล้วนี่ว่า โอเค อืม ว่าจะปาเฟอร์มิน เป็น เอ้ย นี่ไง สวย ล้มสองครับ ตอนนี้ อืม อ๋อ มีถอนเสาด้วย มัน มันเป็นทางบังคับเดินนะตัวเนี้ย เฮ้ยลุง เรียบร้อย เหลือคนเดียวครับที่ยืนอยู่ ไปช่วยหรือเปล่า ผมปาไปมั่วๆเลยแล้วกันเพื่อน เอ้ย โอ้โห แล้วช่วยพอดี เหมือนจะวิ่งมาทางนี้นะ ในบ้านนี่หว่า โอเค กระโดดออกไปละ หลอกไฟครับ สวย กระโดด กระโดดก็โดน เฮ้ย อ๋อ มองไม่เห็นเมื่อกี้ สวย เดี๋ยวผมจะหมุนจอแล้ว ขว้าง เอ้ย โดนเฉยเหรอ เออ สะบัดหน้าจอนะเมื่อกี้ ว่าจะปาเล่นๆ โอเค โอ้โห เราก็เก็บสี่ได้เหมือนกันนะเนี่ย บอกเลยว่าเจอลูกรักของผมเนี่ย ผมจะเล่นให้เต็มที่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแต้มกันนะ ตอนนี้ผมก็แรงเก้านะ ผมมาเล่นแบบปาแม่นเกินปุยมุ้ย โปรโมทเลย YouTube สองเก้าเก้า เอ็กซ์ ครับ โปรโมทช่องตัวเอง โอ้ไม่แบ่งแต้มเลย โอ้ รู้สึกผิดเลยอ่ะ ไม่แบ่งแต้มเลย ขอบ ขอโทษได้มุย เออ ไอ้เหี้ยแล้วไปเขียนขอบ ขอบโทษ เอ้ย เราดูบ่อย เอ้ย เป็นไง โอ้ เราก็มี เอฟ ซี เหมือนกันนะเนี่ย โอเค ขอบคุณเขาไปก่อนนะ เฮ้ย เขาบอกว่าแม่นเกิน โอ้โห โอ้โห มีคนชมอ่ะ ปกติจะมีแต่คนด่า ปกติจะมีแต่คนแบบ แบบใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดอะไรประมาณนี้ ปลาคมมาก ไม่ใช้ชื่อ สองเก้าเก้า เอ็กซ์ หรอ มันตั้งไม่ได้ดิ เราผมตอบว่าตั้ง สองเก้าเก้า เอ็กซ์ ไม่ได้ เออ เลยตั้ง ตีหัว วงเล็บด้วย วงเล็บห้ามผวน วงเล็บห้ามผวนด้วยนะ ดูเขา เขาจะตอบอะไรนะ เกิน ผวนไปแล้ว เออ บอกว่าห้ามผวนไง เนี่ยมันชื่อผมนะ เออ เขาก็จะใจร้ายกับเราอีก เออ บอกเขาก่อนว่า add friend ไหม เราเล่นด้วยกัน ถ้าใครจะเล่นด้วยก็ add ไว้ได้นะครับ ปกติผมเล่นแต่คนเดียวเลย เล่น เล่นเซอร์คนเดียวแล้วไปเจอแบบทีมด้วย โอ้โห เหมือน เหมือนแบกทีมอะ เหมือนแบบไปเล่นฆาตกร เอ่อ ไปเล่นเซอร์แล้วหนึ่งหนึ่งกับฆาตกรอะ เล่นทีมทีไร เออ บอกเขากันว่าเล่นด้วยกัน ปกติผมเล่น เซอร์ คนเดียว จะ จะมาฆ่าเราอีกเหรอ ไม่ได้ฆ่า นี่บอกเขาไปก่อนแรงยี่สิบ เดี๋ยวเป็นตัวถ่วงให้ โอเค ยังวิ่งไม่ถึงไหนเลยล้มแล้ว โอ้จะอะไรจะชมขนาดนั้น บอกเขาไปก่อนนานๆนานๆทีมีคนชม ปกติจะมีแต่คนด่า โอเค เหมือนเขาจะออกไปแล้ว โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับ เออ ไม่เฝ้าจะด่าทำไม เออ เราไม่ได้เฝ้านี่หว่า ถ้าแบบเผลอไปเฝ้านี่จะโดนด่าปะวะ <laughs> เดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวลองเฝ้าดูนะเกมหน้า ไม่ ไม่รู้ว่าจะโดนด่าเปล่า โอเค ก็คลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้ละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย